กราบนมัสการพระครูสุตตญาณสาร เจ้าอาวาสวัดศรีสะอาด เจ้าคณะตำบลห้วยส้ม อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย วันนี้ดิฉันนางสาว Phasika Pimpracha นักศึกษาปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีล้านช้าง อยากให้ท่านพระอาจารย์ได้แสดงธรรมเรื่องหลักธรรมในการดำรงชีวิตค่ะ
หลักธรรม ในการดำเนินชีวิต ของเรา เอาไปประกอบ กับการใช้ชีวิตทั่วไป หลักธรรมที่พุทธองค์ทรง กำหนดให้ ในการดำเนินชีวิตเนี่ย มันก็มีหลายอย่างหลายข้อหลายหัวข้อ
เจ้าค่ะ
แต่ว่า ก็ขอยกบางหัวข้อ มา เป็นตัวกำหนด ใน ความเอื้อเฟื้อ การให้การเป็นมิตรมันจะเกิดจากการที่เราเอื้อเฟื้อคนเรา ความเอื้อเฟื้อไม่ใช่แค่อาหาร ไม่ใช่แค่ว่าเอาเงินให้ เราเอื้อเฟื้อด้วยน้ำใจ โดยที่เราไม่ต้องลงทุน อะไรมากมาย เอื้อเฟื้อ เช่น ให้ความช่วยเหลือ ในทางด้านความคิด คุณมีปัญหาอะไร ให้ฉันช่วยได้ไหม ให้ฉันช่วยส่องสว่าง ในทางดำเนินชีวิตได้ไหม นี่ก็คือการให้ที่พระองค์บอกว่ามันก็ดีประเสริฐเพราะเราไม่ต้องไปสรรหาซื้อของอะไรมาให้ คำว่าเอื้อเฟื้อ เอื้อเฟื้อในการให้ทานตรงนี้ให้ธรรมะชนะทั้งปวงพระองค์ทรงตรัสไว้แล้ว ให้ธรรมะธรรมะคือการธรรมชาติธรรมะ การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยแหละ การ ถามว่าเป็นยังไงอ่ะ เราไม่สามารถไปตอบปัญหาของเขาได้ทุกอย่างเราไม่สามารถไปรู้ปัญหาเขาได้ทุกอย่าง แต่ปัญหาบางอย่างเขาก็จะเอามาปรึกษาเรา นี่คือการให้ธรรม เชือก ปัญหาก็เปรียบเหมือนเชือกบางคนก็ผูกปมแน่น บางปมก็ผูกปมหลวม ถ้าหลวมมันก็แก้ง่าย บางคนก็ แก้ลำบาก เราก็อาจจะช่วย สะกิด ความคิด ความ อะไรล่ะ ละเอียด ให้เขาได้เพราะบางทีคนที่มีปัญหาเนี่ย เขาจะเอาหลายๆเรื่องมารวมกัน เมื่อรวมกันแล้วมันก็เลยแยกปัญหาไม่ค่อยออก แต่พอเราได้เป็นคนฟังให้เขาระบายให้ฟัง ให้เขาเล่าให้ฟัง เราก็คิดตามบางเรื่องเราอาจจะไปฉุกให้เขาคิดพูดให้เขาคิดได้ว่า คุณควรทำอย่างนี้นะคุณควรเป็นอย่างนี้นะ ลองแก้แบบนี้ไหม นี่คือการไปช่วยเขาขยายปมเชือกออกจากที่มันเคยรัดแน่นไว้ เราก็ไปช่วยขยายปมมันออก แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าช่วยได้ทุกคน เพราะบางคนเขาก็ มืดบอดเหมือนที่พุทธองค์บอกว่า บุคคลของเราเนี่ยเปรียบเหมือนบัวสีเหล่า ปะทะปรมะปกติตัญญูวิปติตัญญู ปะทะปรมะเราก็ยากที่จะดึงเขาขึ้นมา ถ้าอยู่ในขนาดกลาง เราก็ พอที่จะดึงเขาให้มันพ้นน้ำได้ การดำเนินชีวิตของเราเนี่ย ก็จึงต้องเจอ เราเรียนพุทธบริหารเราไปบริหารคน เรียนเพื่อไปดูแล คน ไปช่วยเหลือคน อยู่แล้ว ฉะนั้นหลักการในการบริหารของเราเนี่ย จึงต้องมีความเอื้อเฟื้อ เป็นผู้ใหญ่ เราเรียนเพื่อไปเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเราต้องหันลงมามองข้างล่าง มองลูกน้อง มีปัญหาอะไรบ้าง พอที่เราจะช่วยได้ไหม คนที่ต่ำกว่าเรา คนที่ฐานะ การงานเขาต่ำกว่าเราเขายังมีปัญหาอะไรไหมพอได้ช่วยเหลือได้ไหม มันอย่าไปทำตัวเอาพระเดชไปเหนือ บางคนนี่เป็นหัวหน้า พอได้ขึ้นเป็นหัวหน้าแล้วก็ สั่งอย่างเดียวเพราะฉันเป็นหัวหน้าแล้วมันก็ไม่ได้เราต้องเข้าใจเขาด้วยว่า เขาเป็นยังไง งานคุณเยอะไหม ถ้างานคุณเยอะงานนี้เอาให้ใครได้ไหม เนี่ย เหมือนเราที่เรามาเรียนเนี่ยหลักการผู้บริหารเนี่ยการศึกษาหลักการบริหารการศึกษาของเราเนี่ยเรียนสิ่งเหล่านี้เพื่อเอาไปทำนะเอาไปทำให้ว่าเรา จะไปช่วยเขาได้ยังไงบ้าง พัฒนาอะไรได้บ้าง เพราะเราจะไปเอื้อเฟื้อเขาในเรื่องของสิ่งของ เงินทองก็ไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องเอาความคิด เอาการพัฒนาของเราไปทำให้เขา ช่วยให้เขาได้ ในสิ่งที่ ในการพัฒนาเมื่อพัฒนาคนได้สถานที่ที่เราไปอยู่มันก็เจริญ เนี่ย นั่นก็คือหลักการพัฒนาที่เขาพยายามสอนให้เรารับรู้ ในการทำใช่ไหม หลักผู้บริหาร ก็เหมือนที่พูดเมื่อกี้ว่าเราต้องหันมอง คน ที่เป็นลูกน้อง ผู้นำ ใครก็เป็นผู้นำได้แต่ภาวะผู้นำจะมีสักกี่คน ที่เป็นได้ คำว่าภาวะผู้นำก็คือว่าผู้นำที่ดีและมีผู้ตามที่ดีคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนกัน หลักของมันในการทำ ถามว่า หลักที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ มันก็มีหลายข้อแต่แต่ละคนเอาไปใช้มันก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้น หน้างานของแต่ละคน เราก็ต้องไปดู เมื่อเราไปอยู่ในที่ใดเราก็ต้องมองดูสิ่งรอบตัวก่อน ว่าใครที่เสมอกับเราใครที่สูงกว่าเรา ใครที่ต่ำกว่าเราและเราสามารถช่วยเหลือใครได้บ้าง เราสามารถเอื้อเฟื้อใครได้บ้าง นั่นคือสิ่งที่เราต้องปฏิบัติในสถานที่ทำงานที่เราต้องเจอทุกคน การที่เราไปอยู่ไหนแล้วเอาอำนาจเราไปใช้เลยทันทีไม่มีใครประสบความสำเร็จสักคน ทุกคนต้องไปดูก่อนว่าเราเป็นยังไงสถานที่เราเข้าไปทำงานการดำเนินชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับ เรา เมื่อไปอยู่กับครอบครัวลูกเราเป็นยังไงหลานเราเป็นยังไงพ่อแม่เราเป็นยังไงเราจะเอื้อเฟื้อยังไง เมื่อพอมีเก็บแล้วเราให้พ่อแม่อันเนี้ยก็คือการว่าบริหารชีวิตตัวเองได้ดีขึ้นแล้ว การดูแลพ่อแม่ มาตาปิตุอุปฐานัง อันนี้ก็คือ การที่เราจะ ดำเนินชีวิตไปดีๆเมื่อเราดูแลพ่อแม่เสร็จแล้วเราก็ต้องรู้จักดูแลคนอื่นด้วยคนรอบข้าง การดำเนินชีวิตของเราก็จะประมาณนี้ครับในการทำ ดำเนินชีวิตส่วนหลักธรรม ที่หลักๆก็คือเราต้องเอาหลักพรหมวิหารสี่ ไปใช้ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาในสิ่งที่สมควร ไม่ใช่ว่าเมตตาทั่วไป มุทิตาใครก็ ใครได้สิ่งดีๆมาเราก็พอยินดีกับเขาไป เรื่องบางเรื่องเราก็ต้องปล่อยวางให้มันเป็นไปตามหลักของมัน เราจะไปฝืนมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ย นี่คือหลักการผู้บริหารหลักการดำเนินชีวิตของเราแบบตรงๆที่พระพุทธองค์ทรงกำหนดไว้แล้ว หลักเมตตาพรหมวิหารนะ ฉะนั้นการที่เราจะไป ทำ ไปประกอบ กิจการอันใด อยู่ที่ไหนเราก็ต้องดูสถานที่ก่อน เราจะไปทำสิ่งไหนเราก็ต้องดูก่อนว่ารอบๆตัวเราเป็นยังไงบ้าง เราต้องศึกษาดูก่อน อย่าใช้ความคิดว่าฉัน มีดีนะ ฉันมีความรู้นะ ฉันมาเป็นผู้บริหารนะ เอาสิ่งเหล่านี้ไปข่มคนที่เขาเคยทำอยู่แล้วบางทีเขาก็ไม่เข้าใจกับเราเหมือนกัน เขายังมองว่าเรายังอ่อนอยู่นะ เรายัง ด้อยประสบการณ์อยู่นะแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเรามีประสบการณ์จากอะไร นี่คือการเราต้องดูรอบๆนะครับ สิ่งถ้าเราดูรอบๆเนี่ย ถ้าเราดูรอบๆให้มันทั่วไปหมดทุกคนเพื่อนร่วมงานเป็นยังไงหัวหน้าเป็นยังไง ลูกน้องเป็นยังไง สถานที่เป็นยังไง เนี่ยก็คือเราต้องมองให้ดูให้ครบก่อน ชีวิตของเราจะเดินหน้าไปยังไงเราก็ต้องวางแผนเรา เมื่อฉันได้สิ่งนี้แล้ว ฉันพอหรือยัง ถ้ายังไม่พอฉันจะเดินหน้าต่อไป เมื่อจะเดินหน้าต่อไปฉันจะมีทุนเท่าไหร่ฉันจะมีอะไรบ้าง นี่คือการวางแผนด้วย ดังนั้นหลักของพระพุทธองค์คือการอยู่ร่วมกัน เราต้อง มีความ เอื้อเฟื้อ ให้กันและกัน คอยที่จะให้กำลังใจรู้จักการให้กำลังใจกันและกันกับท่านด้วยคนอื่นที่เราอยู่ร่วมกัน สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องไปประสบในภายภาคหน้า เมื่อการที่เราต้องอยู่กับบุคคลทั่วไป การดำเนินชีวิตไม่ใช่สิ่งเดียว เราต้องประสบพบเจอคนอีกมากมาย ฉะนั้นว่าถามว่า เอาหลักธรรมในการดำเนินชีวิตมีเยอะครับนะบอกกันก่อนว่ามีเยอะมาก อยู่ที่ว่าเราจะเลือกอะไรมาใช้ในสถานการณ์แบบไหน นะ สุดท้ายว่าของพุทธองค์เนี่ย 84,000 พระธรรมขันธ์ก็คือ 84,000 คำสอนเนี่ยเยอะนะบางคนบอกว่าโอ้เยอะมากเลยจะไปท่องยังไงไหวไม่ห้อง พระองค์บอกว่า ศีลสมาธิปัญญา รักษาศีล มีสมาธิกับสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราประสบอยู่ ปัญญาเกิด หรือสามอย่างมันหนักเกินไป รักษาสติ ของตัวเอง ให้มั่น นั่นคือหลักของพระพุทธศาสนาของเราโดยตรงๆเลย เมื่อเรารักษาสติของเราให้คงอยู่ เราก็จะทำได้ ให้มันดี การกระทำ คำพูดวาจา จิตใจของเรา เป็นสิ่งที่เราพึงต้องทำให้ดีนะครับ ถ้าเรากาย ประกอบสัมมาชีพที่ดี เราไม่ได้ไปทุจริตคดโกงใคร วาจาพูดดีกับทุกคน วาจาพูดดีกับทุกคน ให้ทุกคนมีดี ใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ทานแก่ทุกคน เมื่อสามอย่างสมบูรณ์กันเราก็จะทำได้ ให้มันดี หลักผู้บริหารต้องถามว่าเราเอาไปเนี่ยเราต้องไปเจอปัญหาอะไรครับ เจอปัญหาของนักเรียน นะลูกน้องผู้ที่อยู่ร่วมด้วย นะลูกน้องผู้ที่อยู่ร่วมด้วยกับเราเอง อันเนี้ย ก็เหมือนที่บอกเราต้องเข้าใจลูกน้อง แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง หัวหน้าของเราเป็นยังไงบ้าง ฉันต้องปรับตัวยังไงบ้างนั่นคือสิ่งที่เราต้องไปมองว่า พระอาจารย์ไม่สามารถบอกได้หมดว่า เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง ของเราเวลาเราไปเนี่ยเราก็จะไปประสบเอง การแก้ปัญหาของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับว่า แก้ปัญหาของเราแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เวลาเราแก้ปัญหาเราก็ต้องบอกนะครับ แก้ปัญหาแต่บอกก็ต้องบอกให้ได้นะครับ บอกให้ได้ว่าเป็นยังไงบ้าง แก้ปัญหาแล้ว ปัญหาเพราะแต่ละวันของการที่การไปอยู่ร่วมกับคนหมู่มากเนี่ยแต่ละวันปัญหาไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ปัญหาแต่ละอย่างที่เราจะประสบกันเนี่ยโอ้แต่ละวันนี่เยอะแยะเพราะว่าคนมันเยอะไงใช่ไหมล่ะเวลาเราไปทำงานการทำงานมันต้องมีคนเยอะอยู่แล้วไม่ใช่เราทำอยู่คนเดียวนะ
หลักการบริหารในโรงเรียนกับ ในวัด อย่างเงี้ยค่ะ
หลัก
ที่
การบริหารในโรงเรียนกับในวัด
เหมือนกันไหมคะ
นี่มันเป็นจำนวนคนที่น้อยเจ้าวาดแล้วมีพระลูกวัดนะอย่างวัดที่ใหญ่หน่อยก็จะมีพระลูกวัดเยอะใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ก็แต่ว่ากฎระเบียบ ก็โดยรวมๆแล้วคนที่เข้ามาบวชเป็นพระสงฆ์เนี่ยส่วนบรรลุนิติภาวะมาแล้วเนี่ยส่วนมากก็บอกกันเนี่ยมันก็จะเข้าใจได้ง่ายแต่ว่า
อืม
ของการบริหารโรงเรียนเนี่ย พระอาจารย์คิดว่าเราแบบมันไปเจอ หลายเหตุผลใน เพราะว่าคุณครู
หลายสาเหตุ
ผอ.มามันก็จะมาหลายสายมารวมกัน มันก็เป็นถ้าพูดอีกอย่างนึงคือต่างคนต่างก็เก่งในสายของตัวเองมาอยู่ร่วมกันใช่ไหมล่ะ ดังนั้นการที่เราจะไปปรับตัวกับเขา เราก็ต้องดูก่อน ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง อย่างเงี้ยส่วนการบริหารในวัดนี่มัน พระอาจารย์คิดว่า มันแต่ละคนมันรู้หลักหน้าที่เพราะว่าของวัดเนี่ยมัน ถ้าทำกิจวัตรอยู่ประจำเนี่ยเช้าตื่นทำวัด บิณฑบาตฉันข้าวสวดมนต์ปฏิบัติตน อยู่ในกรอบของพระธรรมวินัย มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันมีหลักด้วยตรงๆของพระธรรมวินัยครอบไว้อยู่แล้ว
อืม
แต่ส่วนของ คุณโยมที่จะต้องไปพบเจอข้างนอกเนี่ย แต่ละคนมันเขาก็ ยิ่งเดี๋ยวนี้เขามีอะไรนะคนละมาคนละสายคนละอย่างกันใช่ไหมล่ะ ฉันก็เป็นครูวิชานั้นนะฉันเป็นครูวิชาคุณจะไม่เข้าใจฉันได้ยังไงอะไรประมาณนี้
ค่ะ
นี่ ฉะนั้นการที่เราจะไปอยู่ร่วมกับเขาเราไปอยู่ร่วมกับเขาเราก็ต้องรู้ว่า แต่ละคนเป็นยังไง ดังนั้นนะหลัก การดำเนินชีวิตของเราที่จะไปอยู่ร่วมกับบุคคลทั่วไปได้ก็ ให้เรารักษาสติ มีปัญญารอบรู้ว่า เราอยู่ในสถานการณ์เช่นไร อยู่ในที่แบบไหน พระอาจารย์ไม่สามารถไปกำหนดได้ว่าต้องทำบทนั้นนะต้องทำบทนี้นะแต่หลักใหญ่ๆของพระองค์ที่กำหนดไว้คือหลักเมตตาพรหมวิหารสี่ของเรานะครับให้เราเอาไปนำปฏิบัติได้ นะอนุโมทนาสาธุครับผม
สำหรับวันนี้ก็ ขอกราบ ขอบพระคุณท่านพระครู เป็นอย่างสูงนะคะที่ได้ให้ แสดงธรรมเกี่ยวกับหลักธรรมในการดำรงชีวิตทั้งเกี่ยวกับ หลักที่นำไปใช้ในการบริหารงานเกี่ยวกับผู้บริหารแล้วก็ทั้งหลักที่ใช้ใน ชีวิตประจำวันนะคะซึ่งล้วนแล้วแต่ สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงนะคะ ก็ขอ กราบนมัสการ